สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยวในเมืองกันนะคะคนที่บ้านน่าจะไม่เคยพาชาวยูทูบไปเที่ยวในเมืองเดี๋ยวจะพาชาวยูทูบไปเที่ยวในเมือง
สวัสดีค่ะโยม
แถวบ้านเรานะก็จะสะดวกก็คือใช้รถแบบนี้นะคะคือรถรางนะคะโอ้ยตัวดื้อ ที่จะพามาชมวันนี้ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้คนที่นี่ก็จะเรียกว่ากรุนปลาดนะคะตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะ สวยมากเลยนะทุกคน นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะคะทุกคนคนจะเยอะมาก อ่าคนเขาก็จะมาเที่ยวกัน พอเดินมาอีกฟากหนึ่งนะเราก็จะไปดูตรงนั้นนะคะเป็นแหล่งก่อสร้างคนไทย มาได้เบิ่งติดคนยาง มีแต่ก้มกดโทรศัพท์นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเป็นเมือง Antwerpen นะคะทุกคนสวยมากมาทีไรก็คนเยอะทุกทีเลยค่ะจะมีงานอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราจะเดินกับเอมิลี่นะคะไปที่แมนะคะแมเป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะแหล่ง shopping street ก็จะเดินเลาะซอยนี้ได้ ตึกสวยๆผ่านไปผ่านมาเราจะถ่ายให้ดูอันนี้ก็ดีนะทุกคน ข้างหลังจะเสียงเยอะเลยค่ะเป็นคาเฟ่อันนี้จะเป็นซอยลับนะ <laughs> จะพาไปดูโบสถ์นะ <laughs> สวัสดี อันนี้เป็น <laughs> เป็นทางที่ตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นโบสถ์มันสวยค่ะเราก็เลยว่าจะพาไปดู ร่มรื่นมากค่ะทุกคน สิ ก็จะเป็นอะไรตรงนี้เป็นตึก นะ เป็นหอหนังสือ เขาเรียกอะไรห้องสมุดเรามานั่งใต้ต้นไม้แบบนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวเมือง Antwerpen นะคะประเทศเบลเยียมนะคะอันนี้ เป็นห้องสมุดค่ะอันนี้วันนี้เอาไทยมาเดินเล่นในแถวกรุนปลาดกันเลยบรรยากาศไม่ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ตึกสวยมากเลยค่ะทุกคน ก็จะมีคนมานั่งใต้ต้นไม้ด้วยนะ โบสถ์นี้สวยมากมาก
อ่า สวัสดีค่ะ
มุมนี้ซะหน่อยหนึ่งค่ะไม่เคยนั่งมุมนี้สวยไหมจริงมาตัวนี้เป็นป่าขี้เหมือนกันทุกคนแต่ดูสิไม่เคยสังเกตเห็นเลยคนเห็นตึกนั้นไหมข้างหลังที่เป็นตึกสูงๆอ่ะที่มีตัวหนังสือ ตึกนั้นแหละค่ะที่เราไทยเคยมาเรียนภาษาแต่ก่อนนานมากแล้วบรรยากาศในเมืองขโมยแต่ถ่ายรูปเขาข้ามถนนกันได้เดินลงมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในสวยไหมเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสวยมากดูสิ สวยไหม สวยมากมากสวยมากมาก เป็นโบสถ์ที่อยู่แถวๆนางช้อปปิ้งเลยนะทุกคน สวยมากเลยนะ เอามาให้ชมกัน ดูเอมิลี่ ไปเล่นไฟโบสถ์เฉยถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ประมาณนี้ เมลี่เป็นอาหารฟิลมัน ลูกก็อยากไปขึ้นบนเวทีค่ะ ลูกอีฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใครที่เห็น อ่า ใครอยากได้ดาราก็มาติดต่อลูกอีฉันนะคะ นางอยากขึ้นเวทีมากค่ะ สวยนะทุกคน ดูสิ นี่ฉันหลงมานะเนี่ย <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากกันนะ ต่างประเทศ
Wil je centjes geven?
Nee, ik heb geen centen. นี่เขาก็จะเรียกว่า Stadsfeestzaal นะคะ เป็นที่ Antwerpen นะคะ ตรงนี้จะมีร้านรวงเยอะแยะมากมายค่ะนักท่องเที่ยวก็จะมากินอาหารดื่มอะไรก็ว่ากันไปนะ มาซื้อกับข้าวซื้อของ จบที่ร้านกับข้าวเหมือนเดิมค่ะ เป็นร้านจีนนะคะ อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว จะเป็นมันมาซื้อมัน งานเผือกก็ต้องมาค่ะทุกคน ขาช็อปของฉันจะไปดูขนมอีกแล้วนะของกินเยอะแยะมากมายค่ะที่นี่ ของกระป๋องของกระเป๋งมีหมดค่ะ โอ้ยขี้เกียจจะแบกมันหนัก มีทุเรียนด้วยค่ะทุกคนอ้ายทุเรียนอยากกินทุเรียนจังเลยค่ะ กรอบละตั้งยี่สิบเอ็ดยูโรนะทุกคนครึ่งกิโลอ่ะจริงเราจะมาดูมะละกอกันนะคะ แต่มะละกอมันไม่น่าซื้อเลย ลูกก็ตั้งเจ็ดยูโรข่าตะไคร้มานานแล้วเราลืมซื้อจากร้านไทยอ่ะ สักสองสามต้น ซอสเซิร์ชมีหมดค่ะทุกคน ที่นี่เป็นร้านจีนที่ใหญ่มาก The Oriental นะอยู่ที่แม่ค่ะ ร้านใหญ่มาก นี่ก็ซอสค่ะ จะมาหาลุงไม้กันนะคะ ลุงไม้เราหมดนะคะ ปกติก็จะเห็นลุงไม้ วันนี้เราจะหาลุงไม้เจอไหมนะ หรือลุงร้านนี้ไม่มีลุงไม้ยังเป็นในช่องแช่เย็นค่ะ มีทุกอย่างเลยเต้าหกเต้าหู้อ่อนแข็งกิมนี่จะเป็นมุมข้าวค่ะทุกคนของเขาเยอะอยู่นะร้านเนี่ย แต่ว่าออไทยไม่ได้เดินหมดนะออไทยไม่ค่อยชอบเดินสองสามซอยนั่นจะเป็นซอยเส้น ไม่ค่อยได้เดินนายจะมาชอบดูตรงนี้จะมีเป็ด แล้วก็มีตีนไก่นะคะ ตีนไก่นะคะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ ตรงนั้นก็น่าจะตีนไก่นี่ไข่อ่อนไหมทุกคน คิดว่าน่าจะไข่อ่อนเนาะ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นหมู เราจะเอาไปสักถุงหนึ่ง เผื่อเราจะกินก๋วยเตี๋ยวขี้เกียจทำ <laughs> เราชอบมาซื้อปลาดุกที่นี่ค่ะทุกคน ซื้อปลาดุกที่ต่างประเทศก็จะเป็นแบบแข็ง และที่เราชอบมาดูเป็นประจำก็เป็นพวกนี้แหละค่ะ <laughs> กระด้ง แต่ว่ามันสวยดีมีหลายขนาดมากเขาเอามาขายเหมือนขายดีทุกคน จะมีหลายขนาดหลายราคานะจ๊ะซื้อแต่กับข้าววันนี้กลับบ้านกันดีกว่าเอมิลี่อย่าไปฟิงพิงผนังเขาก็ มาตรงนี้ก็ต้องแวะก่อนค่ะทุกคน ร้านเอเชียมันอยู่ในห้างสรรพสินค้านะเราว่าราคามันจะแพงกว่าร้านที่ ซอยจีนอะแต่ว่าเราขี้เกียจไปไง <laughs> ตรงนี้แหละง่ายดี คนเยอะมากค่ะทุกคน โอ้ยคนเป็นหมดเลย แต่ดีมีแต่คนเข้าเมืองอะทุกคนเอ้ย